สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะ FC จ๋าอุ้ยลื่น นะคะเรามาดูกันนะฝนตก ปลาขึ้นนะคะ FC แต่มันเป็นปลาเล็กนะ มันอาจจะมีปลาใหญ่ขึ้นก็ได้นะคะ FC ไปเราไปส่องดูกันดีค่ะเนาะ ตอนนี้ที่ป้าที่บ้านเดินมานะมันมีปลาอยู่เด้ จุ๊บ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  ถ้ามันเป็นปลาตัวใหญ่นะมันจะดิ้นดิ้น นี่นะคะ ฝนตก ย่ามีปลาขึ้นนะตรงนั้นนะค่อยเห็นอยู่ มีปลาขึ้นอยู่ โทรศัพท์อยู่โน่น มีมาเดินมาเห็นปลาขึ้นไหม เออ แอนไปออฟฟิศ ไปออฟฟิศ แต่กระเป๋าอยู่นี่ตะพายอยู่ที่คอนี่ ไปแล้วไปตั้งนานแล้ว ฮะ มีใครตี ฝนตก ตอนที่ป้าที่บ้านเดินมาเมื่อกี้นะ มันมีปลาวิ่งทวนน้ำอยู่นะตี ทวนน้ำขึ้นไปนู่นไปตรงนู้นนะ ฝนตกแดดออกหรือเปล่านะพี่ ฝนตกแดดออก นี่นะ เมื่อกี้นี้ปลา มันเป็นคล้ายๆปลาเนื้ออ่อนปลา มันเดมันกระเดิกกระเดิกขึ้นกระดึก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 แต่ป้าที่บ้านไม่ได้จับเลยพี่ ก็เลยไม่ได้เอากล้องมาก็เลยไม่ได้เอากล้องถ่ายให้ดูนะ นี่นะคะพี่ นี่แหละปลามันจะขึ้นกันตรงที่น้ำ หวั่นไหวตรงนี้แหละ ไวเนาะ เมื่อกี้นี้น้ำยังขึ้นอยู่ตรง แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะตี แป๊บเดียว ว้ายเนี่ยฮะ ฝนตก ฮะ นี่นะคะเมื่อกี้นี้น้ำปลามันยังขึ้นอยู่ตรงนี้อยู่เลย เนี่ยตอนนั้นมันขึ้นกระดึกกระดึกกระดึกมาตรงนี้เนี่ย
พายุมาทั้งวันนะคะวันนี้ ดูป้าในบ้านหาปลา
ไม่เนี่ยมีแล้วนี่เนี่ยไปแล้วนู่นนั่นนั่นนั่น
ไหนไหน ใส
เนี่ยนะไปแล้วเห็นไหมเนี่ย
โอ้
นั่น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 เห็นไหมเห็นไหม
อ้าวไปแล้ว
นั่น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 
ไปแล้วนะคะปลาขึ้นนา ปลาขึ้นบ้านไม่ใช่ปลาขึ้นนา
เออหนูเห็นมันเป็นมัน
เนี่ย
วิ่งตามกันมันวนวนวนเลยเนี่ย
มา ในโทรศัพท์ที่เอาไปถ่ายมันบอกให้ไปถ่ายลงไลน์กลุ่มหน่อยสิมันบอกมันจะเห็นผลงานให้ป้าเห็น ว่ามันทำ มันจะล้มคือดู มันจะล้ม ก็ไม่ได้
เห็นไหมสิ นี่นะหาปลา มันมีปลาจริงๆนะแต่มันเป็นปลาตัวเล็ก มัน แต่ก่อนมันไม่มีคลองเนาะ นี่นะคะ แฉะมาก นี่นะ
อ๋อพูดเลย
<laughs>
รถเพื่อนเท่านั้นมีคนทำนี่ คนเท่าลุง คนเท่าลุงค่ะ
เออ นี่นะคะสิ
อ้าวก็ไม่ได้เปิดกล้องบอก
อ๋อ <laughs>
อ้าว ว่า
ใช่
คู่หูมาแล้วนะคะมาเมื่อคืน
จ้า
มาพร้อมกับพายุ
มาก็เจอดิ มาก็เจอของหวานเลยนะ
เจอของหวานเลยพายุเข้าโคกหนองนา
เออ ใช่
ก็เลยมา
น้ำก็ท่วมเลย
น้ำท่วมนา
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็ออกหมดแล้ว
สบายแล้ว
สบายแล้วนะคะเหลือแต่บ่าวมืดนะคะยังทำภารกิจอยู่
อืม
ปลาขึ้นนาค่ะวิ่งไล่ปลา
อืม
ตอนนี้วิ่งไล่ปลา FC ไปดูกัน
น่าจะมีปลาดุกปลาใหญ่แบบปลาดาจับมั้งนะ
โอ้ยอันปลาดานะปลามาจากลำห้วยใหญ่
เหรอ
ลำห้วยใหญ่
อืม
ไปเบิ่งแล้วแม่เพื่อนเจ้าน่ะเอาอุ้มไปเลยไปหาเลยไปหาเพื่อนรถ เอ้าปลา
ไหนอะ ไหนเห็นไหมเห็นไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงปลา
มันมีปลาขึ้นเหรอ
สองเท่ามาดูปลา หาจับปลาได้นี่
ปลามันมีหลีเด้ เออ
ถ่ายได้ถ่ายยังถ่ายนี่แหละเลาะถนนนี่แล้ว ถ่ายแล้วแหละเลาะถนนนี่แล้วหาจับปลานี่แล้ว
อย่างนี้ต้องขยาย อืม ฝนตกปลาขึ้นนะคะสิ
ปลาขึ้นนะ มาเบิ่งเด้อเพิ่นบ่เห็นปลาเด้อ
เออ
มาดูเด้อ
เสือมาถ่ายปลาแล้ว
มาดูปลา เอา
ไหนอะ
เอา
ปลาใช่ไหม
ใช่
เอาเยอะ
เฮ้ย ปลาจริงๆด้วยคุณผู้ชม
อ้าวใครจะไปโกหกกับว่าปลาเนาะ อ๋อบอกกับปลาก็ปลาเนี่ยโอ
ปลาขึ้นนะ
เฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยจะไป
ปลาจริงๆ
ย
ไหนอ่ะน้องเขาจะไปไหนอ่ะ
ก็ไปตามน้ำนั่นแหละเออ
ปลาตามน้ำ ไปตามน้ำ
มันมีหลายตัวเนี่ยมันขึ้
ทำไมเขาน่ารักจังอ่ะ
นมาเป็นฝูงเลยนะไม่ใช่ว่าไม่มีดิ
แล้วมันมาจากไหนอ่ะ
นู่นลำห้วยเลย
จาก นู่นน่ะมันมาจากนู่นน่ะ
มาจากห้วยเลย
เออ
มาจากลำห้วยเอา
โอ
เมื่อกี้นี้ที่ฝนตกนะป้าที่บ้านเดินมามันปุ๊บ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 มา
้ พระเอ เสือจะไปดูหน้าต่างบ้านเปิดทิ้งไว้อ่ะ
อืม
ป่านนี้เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ปลาบืนปลาบืน
เข้าหมดแล้ว
เออ
ลูกชายคอยมดสภาพ
ดูนะสิ
ออกมาเล่นน้ำฝน
ไม่ตอนค่อยเดินไปหามืดตอนเดินลงมามันมีปลาขึ้นอยู่
ออกมาเล่นน้ำฝน ไปแล้วผูกเขากลับไปบ้านเขาแล้ว
ของบ้านเขาอยู่ในสวนนู่นเหรอ
แมน
เออ
เขากลับไปบ้านเขาแล้ว
อืม
อ๋อ
โอ้เนี่ยค่ะ
เราโดนเรียก
สวยมากเลยนะคะสิว้าเนี่ย
เอาเพื่อนให้กำลังใจเพื่อน
โอเค
เอ อเพื่อนให้กำลังใจเพื่อน
ดูนะสิ
ก็เต้นจะเป็นเพอะเลย
เออเคยเฮ้ยอยู่เคย
ว้า
เออ เอ้า
นู่น
โอ้โห
ไหนอ่ะ
ออกมาเล่นน้ำจับต้น
ตามหาปลา
เรามา
เดินไปหน้า หน้าเลยนั่นน่ะ
จับมันไปยัง
เดินไปดูด้านหน้าน่ะ
แม่เขาจะไปปิดหน้าต่างบ้านก่อน
เดี๋ยวบอกว่าลืมปิดหน้าต่างบ้านไปดูซิน้ำท่วมหรือเปล่า
ไป
ไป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 
ร้านนี้ก็น้ำจึงห้อง
บ้านนี้น้ำเจิงห้อง
เออน้ำจึงห้องแล้ว
ไปไปเราไปดูบ้านเสือกัน
ไป
ไปเสือพาไปกัน เสือบอกว่า